7. เสลสูตรว่าด้วยเสลพราหมณ์ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,250 รูป เสด็จเที่ยวจาริกไป ในอังคุตราปชนบท เสด็จถึงอาปณนิคมของชาวอังคุตราปชนบท เกณิยชตินได้สดับข่าวว่า ได้ยินว่าพระสมณะโคดมศากยบุตร เสด็จออกผนวชจากศากยตระกูล กำลังเสด็จจาริกอยู่ในอังคุตราปชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,250 รูป เสด็จไปตามลำดับจนถึงอาปณนิคมแล้ว ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม พระองค์ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริง เกณิยชตินนิมนต์เสวยภัตตาหาร หลังจากนั้น เกณิยชตินได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกัน แล้วจึงนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เกณิยชตินเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว ครั้งนั้น เกณิยชตินอันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า เมื่อเกนิยชตินกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเขาดังนี้ว่า เกนิยะ ภิกษุสงฆ์มีมากถึง 1,250 รูป แม้ท่านก็ยังเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ยิ่งนัก แม้ครั้งที่สอง เกนิยชตินได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์มีมากถึง 1,250 รูป ทั้งข้าพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพวกพราหมณ์ก็จริง ถึงอย่างนั้น ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเขาว่า เกนิยะ ภิกษุสงฆ์มีมากถึง 1,250 รูป แม้ท่านก็ยังเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ยิ่งนัก แม้ครั้งที่สาม เกนิยชตินได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์มีมากถึง 1,250 รูป ทั้งข้าพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพวกพราหมณ์ก็จริง ถึงอย่างนั้น ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยอาการดุษณี เมื่อเกนิยชตินทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่งเข้าไปสู่อาสมของตน แล้วเรียกพวกมิตรคนสนิทและญาติสาโลหิตมาบอกว่า ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้าได้นิมนต์พระสมณโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหาร ในวันพรุ่งนี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายสละแรงกาย ช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด ชนเหล่านั้นรับคำแล้ว บางพวกขุดที่ทำเตา บางพวกผ่าฟืน บางพวกล้างถ้วยโฉโอชาม บางพวกจัดหาน้ำใช้ น้ำฉัน บางพวกปูอาสนะ ส่วนเกนิยชตินลงมือตกแต่งโรงปรำพิธีเองทีเดียว เสลพราหมณ์ได้ฟังคำว่าพุทธะ สมัยนั้น เสลพราหมณ์อาศัยอยู่ในป่า อาปณนิคม เป็นผู้มีความรู้จบไตรเพทพร้อมทั้ง นิคันทุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ รู้ตัวบทและไวยากรณ์ ชำนาญโลกาตยศาสตร์ และการทำนายลักษณะมหาบุรุษ ทั้งยังเป็นอาจารย์สอนมนต์แก่มานพจำนวน300คนอีกด้วย สมัยนั้น เกณิยชตินก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความเลื่อมใส ในเสลพราหมณ์มาก ขณะนั้น เสลพราหมณ์กำลังเดินพักผ่อนพร้อมกับมานพ300คนติดตามไปห่างๆผ่านไปทางอาสมของเกณิยชติน ได้เห็นคนบางพวกกำลังขุดที่ทำเตา บางพวกปูอาสนะ ส่วนเกณิยชตินกำลังลงมือตกแต่งโรงประรำพิธีเองทีเดียว ครั้นเห็นดังนั้นจึงกล่าวกับเกณิยชตินดังนี้ว่า ท่านเกณิยะ จะมีพิธีอาวาหะมงคล วิวาหะมงคลหรือพิธีบูชามหายานปรากฏแก่ท่าน หรือท่านได้ทูลเชิญพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐ ให้เสด็จมาเสวยพระกยาหารพร้อมกับข้าราชบริพาร ในวันเช้าพรุ่งนี้หรือ เกณิยชตินบอกว่า ข้าแต่ท่านเสละ อาวาหะมงคล วิวาหะมงคลไม่มีแก่ข้าพเจ้า ทั้งพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ทูลเชิญเสด็จมาเสวยพระกยาหาร พร้อมทั้งข้าราชบริพารในเช้าวันพรุ่งนี้เลย แต่พิธีมหายานได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า เนื่องจากพระสมณโคดมศากยบุตร ผู้เสด็จออกผนวชจากศากยะตระกูล กำลังเสด็จจาริกไปยังในอังคุตรา ปัชนะชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,250 รูป เสด็จมาตามลำดับจนถึงอาปนานิคมแล้ว ท่านพระโคดมพระองค์นั้นมีพระกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าได้นิมนต์พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารในเช้าวันพรุ่งนี้ เสลพราหมณ์ถามว่าท่านเกนิยะ ท่านกล่าวคำว่าพุทธะหรือเกนิยชตินตอบว่า ท่านเสละใช่ ข้าพเจ้ากล่าวคำว่าพุทธะ เสลพราหมณ์ถามย้ำอีกว่า ท่านเกนิยะ ท่านกล่าวคำว่าพุทธะหรือ เกนิยชตินก็ตอบย้ำว่า ท่านเสละใช่ข้าพเจ้ากล่าวคำว่าพุทธะ ลำดับนั้น เสลพราหมณ์ได้คิดว่าตามลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ในคัมภีร์มนต์ของพวกเราระบุว่า แม้แต่เสียงประกาศคือคำว่าพุทธะ นี้ก็หาได้ยากในโลก ซึ่งมหาบุรุษจะประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ย่อมมีคติ2ประการเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่นคือ ถ้าอยู่ครองเรือนก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ปกครองแผ่นดินโดยธรรม พระราชอำนาจแผ่ไปทั่วปฐพีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงชนะข้าศึกทั้งภายในและภายนอก มีพระราชอาณาจักรมั่นคง ทรงสมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ คือจักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นารีแก้ว คหบดีแก้ว ปรินายกแก้ว พระองค์มีพระราชโอรสมากกว่าพันพระองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีพระพุทธรูปสง่างามสมวีรกษัตริย์ สามารถทำลายกองทัพข้าศึก พระองค์ทรงพิชิตชัยโดยคุณธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ทรงครอบครองแผ่นดินนี้ ซึ่งมีสมุทรสาครเป็นขอบเขต ถ้าเสด็จออกจากเรือนผนวดเป็นบรรพชิต จะสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก เสลพราหมณ์ถามว่า ท่านเกณิยะ ขณะนี้ท่านพระโคดมผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นประทับอยู่ที่ไหน เสลพราหมณ์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อเสลพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้ว เกณิยชตินได้ยกแขนขวาขึ้นได้กล่าวกับเสลพราหมณ์ดังนี้ว่า ท่านเสละ ท่านจงเดินไปทางบริเวณทิวไม้สีเขียวนั้นเถิด เมื่อได้ฟังดังนั้น เสลพราหมณ์พร้อมทั้งมานพ300 คน จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พลางเรียกมานพเหล่านั้นมาเตือนว่า ท่านทั้งหลาย จงอย่าส่งเสียงดัง ค่อยๆเดินตามกันไปให้เป็นระเบียบ เพราะท่านผู้เจริญเหล่านั้น ชอบอยู่ตามลำพังดุจพญาราชสีห์ ให้ยินดีได้ยาก อันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังสนทนากับพระสมณโคดม พวกท่านอย่าพูดสอดแทรกขึ้น รอให้เราสนทนาจบเสียก่อน เมื่อตักเตือนศิษย์อย่างนี้แล้ว เสลพราหมณ์พาศิษย์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วจึงนั่งณที่สมควร พลางตรวจดูลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ในพระวรกายพระผู้มีพระภาค ก็ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ32ประการในพระวรกาย ของพระผู้มีพระภาคเป็นส่วนมาก เว้นอยู่เพียง2ประการ จึงยังเคลือบแคลงสงสัยไม่มั่นใจ ไม่ยอมรับ ในลักษณะมหาบุรุษอีก2ประการ คือ 1. พระคุยหัตถาน ที่เร้นอยู่ในฝัก 2. พระชิวหาที่ยาวยิ่ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า เสลพราหมณ์นี้เป็นลักษณะมหาบุรุษ32ประการของเราเป็นส่วนมาก เว้นอยู่2ประการ จึงยังเคลือบแคลงสงสัยไม่มั่นใจ ไม่ยอมรับในลักษณะมหาบุรุษอีก2ประการ คือ 1. พระคุยหัตถานที่เร้นอยู่ในฝัก 2. พระชิวหาที่ยาวยิ่ง ทันใดนั้นพระผู้มีพระภาคทรงบันดาล อิทธาภิสังขารให้เสลพราหมณ์ได้เห็นพระคุยหัตถานที่เร้นอยู่ในฝัก ได้ทรงแลบพระชิวหาสอดเข้าทางช่องพระกันทั้งสอง สลับกันไปมา แล้วทรงย้ายกลับมาสอดเข้าช่องพระนาสิกทั้งสองสลับกัน แล้วจึงทรงแผ่พระชิวหาปิดบริเวณพระนลาฏทั้งหมด เสลพราหมณ์กับศิษย์กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท เสลพราหมณ์คิดว่า พระสมณโคดมทรงประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการบริบูรณ์ ไม่บกพร่อง แต่เรายังไม่ทราบว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ เราเคยฟังคำของพราหมณ์ทั้งหลายผู้สูงวัย เป็นผู้ใหญ่ เป็นอาจารย์ต่อๆกันมา กล่าวสอนไว้ว่า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมแสดงพระองค์ให้ปรากฏ ในเมื่อบุคคลกล่าวถึงคุณของพระองค์ อย่ากระนั้นเลยเราควรชมเชยพระสมณโคดมเฉพาะพระพักตร์เป็นคาถาที่เหมาะสม เมื่อคิดได้ดังนั้น เสลพราหมณ์จึงสดุดีพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาที่เหมาะสมเฉพาะพระพักตร์ว่า 554 ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์เสด็จอุบัติมาดีแล้ว มีพระวิริยภาพ มีพระวรกายสมบูรณ์ มีพระรัศมีเรืองงาม เป็นผู้น่าทัศนายิ่งนัก มีพระชวีวันเปล่งปลั่งดังทอง มีพระเขี้ยวแก้วขาวสะอาด 555 พระลักษณะมหาบุรุษ ที่มีปรากฏแก่มหาบุรุษนั้น ย่อมมีปรากฏในพระวรกายของพระองค์อย่างครบถ้วน 556 พระองค์มีพระเนตรแจ่มใส มีพระพักตร์ผุดพอง มีพระวรกายสูงใหญ่ตรง มีพระเดชรุ่งเรืองอยู่ในท่ามกลางหมู่สมณะ เหมือนดวงอาทิตย์รุ่งเรืองอยู่ ฉะนั้น 557 พระองค์เป็นภิกษุมีคุณสมบัติงามน่าชม มีพระชวีวันผุดผ่องดังทอง พระองค์มีพระวรรณะสูงส่งถึงเพียงนี้ จะเป็นสมณะไปทำไม 558 พระองค์ควรเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ที่องอาจในหมู่พลลด ทรงปราบปรามชนะภัยรี ทรงเป็นใหญ่ในภาคพื้นชมพูทวีป ซึ่งมีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นขอบเขต 559 ข้าแต่พระโคดม ขอเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจอมมนุษย์ตามพระราชประเพณี ที่กษัตราธิราชโดยพระชาติได้เสวยราช มีหมู่เสวกามาตย์ เสด็จตามพระองค์เถิด 560 พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสลพราหมณ์เราเป็นพระราชาอยู่แล้ว คือเป็นธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยม ธรรมจักรที่ยังไม่มีใครๆหมุนไปได้ ให้หมุนไปได้ 561 เสลพราหมณ์กราบทูลดังนี้ ข้าแต่พระโคดม พระองค์ทรงปฏิญญาว่า เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยม ทั้งยังตรัสยืนยันว่าธรรมจักรให้หมุนไปได้ 562 ใครหนอเป็นเสนาบดีของพระองค์ผู้เจริญ เป็นสาวกผู้ประเสริฐตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ผู้เป็นศาสดา ใครจะช่วยประกาศธรรมจักรที่พระองค์ทรงให้หมุนไปแล้วนี้ได้ 563 พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสลพราหมณ์สารีบุตรผู้เกิดตามตถาคต จะช่วยประกาศธรรมจักรที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเราให้หมุนไปแล้ว 564 พราหมณ์เรารู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ได้เจริญธรรมที่ควรให้เจริญ ได้ละธรรมที่ควรละได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพระพุทธเจ้า 565 พราหมณ์ท่านจงขจัดความสงสัยในตัวเราเสีย จงน้อมใจเชื่อเราเสียเถิด การได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนืองๆเป็นโอกาสที่หาได้ยาก 566 ผู้จะปรากฏเนืองๆในโลก ย่อมเป็นการหาได้ยาก พราหมณ์เรานั้นเป็นพระพุทธเจ้า เป็นหมอผ่าตัดลูกศรคือกิเลสชั้นเยี่ยม 567 เราเป็นผู้ประเสริฐสุด ไม่มีผู้เปรียบเทียบ ย่ำยีมารและเสนามารได้ ควบคุมอมิตรทั้งปวงไว้ในอำนาจ ไม่มีภัยจากที่ไหนเบิกบานอยู่ 568 เสลพราหมณ์กล่าวดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระองค์ จงทรงใคร่ครวญคำของข้าพระองค์นี้ เหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ เป็นหมอผ่าตัดลูกศรคือกิเลส เป็นมหาวีระได้ตรัสไว้ เหมือนพญาราชสีห์บรรลือสีหนาทอยู่ในป่า 569 ใครเห็นพระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐสุด ไม่มีผู้เปรียบเทียบ ย่ำยีมารและเสนามารได้ จะไม่พึงเลื่อมใสเล่า ถึงคนผู้เกิดในตระกูลต่ำก็ยังเลื่อมใส 570 ผู้ปรารถนาจะตามฉันก็เชิญมา หรือผู้ที่ไม่ปรารถนาก็เชิญกลับไป ฉันจะบวชในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีปัญญาประเสริฐนี้ 571 มานพเหล่านั้นกล่าวดังนี้ หากท่านพระอาจารย์ประทับใจคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนี้ แม้เราทั้งหลายก็จะบวช ในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐ 572 พราหมณ์300 คนนี้พากันประนมมือทูลขอบรรพชาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทั้งหลายจะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระองค์ 573 พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสละ พรหมจรรย์เรากล่าวไว้ดีแล้ว ผู้บรรลุจะเห็นได้เอง ให้ผลไม่จำกัดเวลา ในศาสนาที่มีการบรรพชาไม่ไร้ผล เมื่อคนที่ไม่ประมาทหมั่นศึกษาอยู่ เสลพราหมณ์พร้อมทั้งบริวารได้รับการบรรพชาอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ฝ่ายเกณิยชติน ครั้นคืนนั้นผ่านไป สั่งให้จัดของขบฉันประณีตไว้ในอาสมของตน และส่งคนไปกราบทูลภัตตาการว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เสด็จไปยังอาสมของเกนิยชตินแล้ว ประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาปูไว้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จากนั้น เกนิยชตินได้นำของขบฉันอันประเสริฐ ประเคนภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้อิ่มหนำสำราญ ด้วยตนเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วทรงวางพระหัตถ์ เกนิยชตินเลือกเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งแล้วนั่งณที่สมควร พระพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาแก่เกนิยชติน พระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาแก่เกนิยชตินด้วยพระคาถาดังนี้ 574 การบูชาไฟเป็นการบูชาอันประเสริฐ ว่าด้วยเรื่องฉันสาวิตรีฉันเป็นฉันอันดับแรก พระราชาได้เป็นประมุขของมนุษย์ทั้งหลาย สมุทรสาครเป็นศูนย์รวมแห่งแม่น้ำทั้งหลาย 575 ดาวนักษัตรทั้งหลายมีดวงจันทร์เด่นสกาว มวลความร้อนมีดวงอาทิตย์เป็นเจ้า หมู่ชนมุ่งแสวงหาบุญอยู่มีพระภิกษุเท่านั้น เป็นทางเจริญแห่งบุญแท้จริงของผู้บรรพชา ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาแก่เกนิยชตินด้วยพระคาถาเหล่านี้ แล้วก็เสด็จลุกจากอาสนะจากไป ต่อมาท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารจากไปอยู่เพียงลำพัง ไม่ประมาทมีความเพียร อุทิศกายและใจ ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป จึงเป็นอันว่า ท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวาร ได้เป็นพระอรหันต์จำนวนหนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้งนั้น ท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ห่มจีวรเฉวียงบ่า ประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้กราบทูลด้วยคาถาว่า 576 ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ ข้าพระองค์ทั้งหลายถึงพระองค์เป็นสรณะครบ8 วันนับจากวันนี้ จึงเป็นอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายฝึกตนสำเร็จ ศาสนาของพระองค์ใช้เวลา7 วันเท่านั้น 577 พระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูพุทธเจ้า เป็นพระศาสดาเป็นพระมุนีครอบงำมารได้ ทรงตัดอนุสัยกิเลสได้ ทรงข้ามห้วงน้ำคือสงสารได้แล้ว ยังทรงช่วยหมู่สัตว์นี้ให้ข้ามตามไปได้ด้วย 578 พระองค์ทรงล่วงพ้นอุปธิกิเลสได้ ทำลายอาสวะได้แล้ว ไม่มีอุปทาน ละความหวาดกลัวภัยได้ เหมือนพญาราชสีห์ไม่กลัวต่อหมู่เนื้อ 579 ภิกษุ300 รูปนี้ ยืนประนมมือกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแกล้วกล้า ขอพระองค์โปรดเหยียดพระยุคลบาทออกมาเถิด ขอเชิญท่านผู้ประเสริฐทั้งหลาย ถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระศาสดาเถิด เสลสูตรที่7 จบ